Jazz เป็นดนตรีที่มีความอิสรภาพสูง Jazz เป็นดนตรีที่ มีภาษาที่เป็นเอกลักษณ์ มัน มันสามารถสื่อสาร ความเป็น individual ของแต่ละคนออกมา โดยอยู่ในกรอบในรูปแบบของภาษานั้นๆของดนตรี Jazz เครื่องดนตรีแต่ละชิ้น มันก็จะมีความเหมาะสมกับดนตรีแต่ละแนว โดยเฉพาะในดนตรี Jazz แบบที่เราชอบ เราก็ต้องพยายามหาเครื่องดนตรีที่สามารถจะสื่อมันออกมาได้แบบเต็มที่ เราสามารถจะ improvise หรือเล่นบนเครื่องดนตรีชิ้นนั้นได้ โดยที่เรารู้สึกว่า มันเหมือนเราพูด ด้วยเสียงเครื่องดนตรีชิ้นนี้ สำหรับกีตาร์เวลาเราเลือกเนี่ย เราจะเลือกที่สัมผัสที่ดี มันจะช่วยให้เราสามารถสื่อสารสิ่งที่เราอยากจะเล่น อยากจะสื่อออกไป ได้ตรงตามความต้องการของเราที่สุด ความ flow ความไหลลื่นของสายของ fretboard ต่างๆ พวกนี้ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก สิ่งสำคัญต่อมาก็คือเรื่องของ sound มันมีเอกลักษณ์มากเลย Jazz sound Jazz Guitar เนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละเราก็จะใช้มาเลือกเวลาเราจะซื้อกีตาร์สักหนึ่งตัว นอกจากสัมผัสและเสียงแล้ว สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ look นึกถึงว่าถ้าสมมุติว่าผมไปเล่นอยู่ เราไปเล่นอยู่ในในร้านร้านหนึ่ง นะแล้วเราเล่นไปเสียง sound ทุกอย่างได้แล้ว และคนฟังที่นั่งดูเขามองเรามา แล้วเขาเห็น look ของเครื่องดนตรีเรา ที่มันเติมเต็ม ในดนตรีที่เรากำลังเล่นอยู่ อันนี้มันจะสร้างประสบการณ์ ให้กับผู้ฟัง แบบที่เราคิดว่ามันมัน perfect มากๆ กีตาร์ Grote เนี่ยเหมาะสำหรับ beginner ยัน professional เลย ราคาจับต้องได้และคุ้มค่ามาก เอาออกไปเล่นได้จริง เอาไปอัดเสียงอะไรก็ตามได้จริงเลย ถ้าเราจะ ศึกษาดนตรี Jazz แล้วอยากเอาไปเล่น จัดไปได้เลย